UNH อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวใหญ่นะฮะผมเข้าใจว่า เขามี potential อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง การขึ้นแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะกลับตัวนะครับ อันนี้เนี่ย คุณหญิงต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดยังมีแนวโน้มเห็นไหม ตรงในภาพของ MACD เนี่ย กับตัว RSI เนี่ย ยังมีโอกาสลงได้ต่อนะฮะเพราะเขายังลงมาไม่สุดเลย นะครับ แล้วตัว CDC ใน Time Frame Week เนี่ยเห็นชัดเจนว่าตัดลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะ ให้กลับตัวเป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ยต้องมีโมเมนตัมกลับขึ้นไปนะฮะเนี่ยตัว ต้องสอดคล้องกัน ความจริงผมใช้แค่ 3 indicator เท่านั้นเองนะครับ CDC Action Zone MACD RSI นะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันจุดซื้อจุดขายและจุดกลับตัวนะครับนะฮะ โอเค UNH ผมว่า ราคาเด้งไปแบบนี้ เรายังไม่ควรตามนะครับ เพราะว่า ควรที่จะลงมาข้างล่างแล้วก็ให้เห็นชัดเจน เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย UNH sideway แล้วนะครับ ถ้าไม่มี เขาเรียกไม่มี S curve ใหม่ของธุรกิจเนี่ย ก็อาจจะดันขึ้นไปไม่ได้แล้วนะฮะประมาณนั้นผมมองอย่างนั้นนะ เพราะว่า เราต้องไปดูว่า ธุรกิจใหญ่ๆเนี่ย มันจะต้องมี S curve ใหม่ หรือว่ามีธุรกิจหน่วยธุรกิจใหม่ที่ มีนวัตกรรมแล้วสามารถสร้าง รายได้ได้มากขึ้นนะครับกว่าเดิม แล้วยิ่งธุรกิจใหญ่เนี่ย การที่จะทำ boost เขาเรียก boost รายได้ขึ้นมาแล้วเป็นกอบเป็นกำเนี่ย ยากมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูนิดหนึ่ง มี forecast ปรับตัวสูงขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่งข้างในเป็นยังไง เนี่ยถ้าเกิดทางเทคนิคเนี่ย sell แต่ว่าanalysis เนี่ย strong buy นะครับ ประเด็นของผมนะ non United States เนี่ย มีเพียงแค่ 11 ล้าน ก็ประมาณ 5% นะครับของรายได้รวมทั้งหมดเนี่ย ผมเคยบอกหลาย ๆ ครั้งก็คือ ถ้าบริษัทใหญ่ ๆ แบบเนี้ย ผมอยากจะให้เขาออกนอกสหรัฐนะฮะ แล้วมาทำตลาดในยุโรป มาทำตลาดในเอเชีย อันเนี้ยผมคิดว่า เดี๋ยวนะ เราฟังจริง ๆ ครับ ขอโทษทีนะ ผมพลาดไปหรือเปล่าฮะ อ๋อโอเค ได้ครับ ที่ผมบอกไปคือ บริษัทอะไรก็ตามแต่ที่เราไปเลือกลงทุนเนี่ย เราควรที่จะดูว่าเขามีตลาดที่สามารถขยายสเกลได้แค่ไหนนะครับ อย่าง UNH เนี่ยโอเคเป็นหุ้นใหญ่แล้วอยู่ในตลาดสหรัฐเป็นผู้นำนะครับ อันนี้เนี่ย ชัดเจนเขาสามารถขยายได้เต็มที่ในอเมริกานะครับแล้วก็มีผลประโยชน์ในภาพของ นโยบายของรัฐบาลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดเขาอยากขยายออกมาข้างนอกอย่างมายุโรปมาเอเชียได้เนี่ย ผมว่ามันจะโตแบบ ระเบิดระเบ้อฮะอีก step หนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยต้อง ระมัดระวังด้วยเพราะว่าราคาหุ้นขึ้นมาตรงนี้เนี่ย แล้ว time frame week sideway กว้างมากนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยอาจจะดอยแล้วตกลงมาเนี่ยเด้งขึ้นไปเด้งลงแถวเนี้ยมันจะไม่ไปไหนเลยนะครับถ้าเราอยู่ในช่วงกรอบ sideway แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ ตอนนี้เขา sideway มา 2 ปี เห็นไหมฮะ ตั้งแต่ปี 2022 นะครับ เริ่ม sideway แล้วอยู่ตรงนี้เลย แล้ว อย่างผมเนี่ยเพิ่งเข้ามาในตลาดอเมริกาได้ 1 ปีในปี 2023 เนี่ยดังนั้นเนี่ย แต่ผมเห็นในกลุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไฮUNH พอสมควร แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขา sideway ในภาพ Time Frame Week มาโดยตลอดเลยนะแต่เขา sideway กว้างมาก เวลาขึ้นไปก็ดีใจเวลาลงมาก็ตกใจอันนี้ผมอยากจะ ให้มุมมองประมาณนี้นะฮะ ก็อาจจะต้องดูนิดหนึ่งนะครับ อย่างมากก็เด้งไป เนี่ยฮะประมาณนั้นครับผม คือ จริงๆกรอบ sideway เกิดขึ้นแล้วในสำหรับ UNH ถ้าไม่มี S curve ใหม่ดันขึ้น ยากนะครับ หรือจะขยายตลาดออกมาไกลๆ อันนั้นจะได้นะครับแต่ว่ามุมมองผม ลำบากฮะ UNH อย่าพยายามถัวตอนนี้ฮะถ้าถัวแล้วจะลำบากนะฮะ เดี๋ยวนะครับผมขอดู time frame มันให้นิดหนึ่งนะครับ เนี่ย time frame มันน่ากลัวมากฮะเอาจริงๆนะ อย่าลบดีกว่าอันนี้เป็นของ week time frame มันเนี่ย ประเด็นคือถ้าเกิดมันลงมาเนี่ยมันยังลงไม่ยังลง RSI ยังลงมาได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองอันนี้ผมไม่ได้วิเคราะห์แล้วพยายามที่จะดันให้มันลงนะผมไม่สามารถทำอะไรอย่างนั้นได้นะแต่เอาเป็นภาพความเป็นจริงนะฮะ นะฮะน่ากลัวฮะแล้วก็ตลาดอเมริกาก็ เอาเป็นว่า ตัวดัชนี หรืออินเด็กซ์เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาสูงมากๆแล้วนะครับ ซึ่งมันแบกด้วยหุ้นเพียงแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็อันนี้อาจจะต้องให้เพื่อนๆระวังด้วยนะครับ วิเคราะห์แบบนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆอยากฟังหรือเปล่าเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวกลับมา